สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องราชาธิราชอยู่นะคะ ตอนกำเนิดมะกะโทค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่อง กำเนิดมะกะโทไปแล้วนะคะ ว่าเขามีที่ไปที่มาอย่างไร เขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคะจนจบคุณค่าของเรื่องนี้ว่าทำไมเราถึงได้เรียนนะคะ วันนี้เรามารู้จักคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ อันนี้เป็นคลิปเดิมนะลูกอ่ะครูเปิดพอยผิดนะคะ อันนี้เป็นเนี่ยอ๋อ อันนี้คือเราเรียนไปแล้วนะคะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ทุกอย่างเลยวันนี้นะคะ หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วคุณครูติดค้างไว้คลิปที่แล้วนะคะ ก็คือ คำศัพท์ ที่หนูเติมลงในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ คุณครูก็บอกไปแล้วแหละ แต่วันนี้เราจะมารู้กันว่ามันเขียนยังไงอะไรยังไงนะคะคำศัพท์ในบทเรียนนะคะ คำที่หนึ่งค่ะบังเอิญ นะคะ หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหมายนะคะคำที่สองงอมแงมนะคะ ก็คือเลิกได้ยาก ติดเกมงอมแงมอย่างเงี้ยนะคะ แก้ได้ยากรักษาได้ยากค่ะคำที่สามทันสมัยหมายถึงตามสมัยที่นิยมกันหมายถึงสมัยตอนนี้เรา ก็ทันสมัยนะคะเขาอยู่ในยุคเราอยู่ในยุคไหนนะคะ มอญหมายถึงชื่อชนชาติหนึ่งนะคะ เคยเป็นใหญ่อยู่ทางตอนใต้ของพม่า ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศพม่าแล้วค่ะ มีภาษาพูดอยู่ในตระกูลมอญเขมรและมีอักษรของตนเองใช้ในเรื่องมักกะโทก็มีเชื้อสายมอญนะคะ คำที่ห้าอัศนีค่ะ เห็นไหมวงเล็บ การใช้พจนานุกรมเห็นไหมคะถ้ามีคำอ่านเขาจะเป็นวงเล็บเหลี่ยมไว้อะสะ หรือว่าอัสสะนะคะ อัศนีก็คือสายฟ้าเป็นอาวุธของพระอินทร์นั่นเองนะคะ ตอนที่สายฟ้าผ่าลงมาที่ไม้คานของมักกะโทนะคะ บูรพาทิศหมายถึงทิศตะวันออก ประจิมทิศหมายถึงทิศตะวันตกนะคะ อรุณแปลว่าเวลาใกล้พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มี2ระยะก็คือระยะแรกก็จะมีแสงขาวเรื่อยๆนะคะ เป็นแสงเงินนะคะ และอีกแสงก็คือแสงแดงเรื่อยๆ แสงทองคือเวลาย่ำรุ่งนะคะคือ จะสว่างนั่นเองนะคะ วิมานหมายถึงที่อยู่ประทับของเทวดายานทิพย์นะคะ วิมาน ปราสาทราชมณเฑียรนะคะ ก็คือเรือนยอดซ้อนกันเป็นชั้นๆ เป็นที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์ หรือว่าเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในภาพก็คือมักกะโทมองเห็นเนี้ยอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ ประจิมทิศมองเห็นนิมิตขึ้นนะคะ คำที่11ค่ะมหัศจรรย์ค่ะแปลว่าแปลกประหลาดมากนะคะน่าพิศวงมากผิดปกติวิสัยของธรรมชาติคือมันมหัศจรรย์นะคะทั้งปวงแปลว่าทั้งหมดด้วยกันนะคะนิมิตหมายถึงเครื่องหมายลางเหตุเค้ามูลนะคะก็คือมักกะโทเห็นในเรื่องนะคะ สักการะบูชาหมายถึงบูชาด้วยสิ่งของหรือเครื่องอันพึงบูชานะคะดอกไม้ธูปเทียนนะคะในเรื่องมักกะโทมีเงิน30 บาทนะคะแล้วก็บูชาให้กับนักปราชญ์ผู้นั้นเพื่อให้เขาทำนายสิ่งที่ตัวเองรู้นะคะ15ค่ะจอมปลวก รังปลวกขนาดใหญ่นะคะที่สูงขึ้นเป็นจอมขึ้นไปในภาพก็คือนี่ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เงินตราค่ะเงินที่รัฐกำหนดขึ้นเพื่อใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะก็จะมีเหรียญกษาปณ์ก็คือเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10นะคะเหรียญสตางค์นะคะและธนบัตรก็คือเป็นแบงค์นะคะเป็นกระดาษนั่นเองนะคะ อาสาหมายถึงเสนอตัวเข้ารับทำนะคะอนุเคราะห์หมายถึงเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ บรรดาศักดิ์นะคะหมายถึงฐานันดรศักดิ์นะคะที่พระราชทานแก่ข้าราชการหรือบุคคลทั่วไปก็ได้รับนะคะก็จะมีหลายยศมากเลยเจ้าพระยาพระยาพระหลวงหลวงขุนหมื่นพันและทนายนะคะก็จะมีพระราชทินนามต่อท้ายเช่นนะคะเจ้าพระยายมราชพระยาพลเทพ ฐานันดรบรรดาศักดิ์ที่ มักกะโทได้ก็คือเป็นขุนวังนะคะ คำที่20ค่ะประถมหมายถึงลำดับแรกนะคะเช่นประถมศึกษาชั้นประถมอย่างนี้เป็นต้นนะคะประถมในเรื่องนี้ก็คือมักกะโทต้องไป ดูแล รับใช้เจ้านายเป็นอันดับแรกก่อนค่อยขยับขึ้นไป ขยับยศขึ้นไปนะคะ21ค่ะศักดานุภาพหมายถึงอำนาจเช่นอวดศักดาแผลงศักดาอะไรอย่างเงี้ย อำนาจนั่นเองนะคะ22ค่ะไหวพริบหมายถึงปัญญารู้เท่าทันหมายถึงชาววัยนะคะ บุรุษหมายถึงเพศชายค่ะ คู่กับสตรีใช้ในลักษณะที่เป็นสุภาพนะคะอย่างเช่นคำว่าสุภาพบุรุษหมายถึงผู้ที่ รู้หน้าที่ตัวเองนะคะเป็น ให้เกียรติผู้หญิงนั่นเองนะคะผูกพันหมายถึงมีความเป็นห่วงกังวลรักใคร่นะคะเสนาบดีหมายถึงแม่ทัพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เจ้ากระทรวงเทียบเท่ารัฐมนตรีว่าการในปัจจุบันนะคะ ข้อ26ค่ะอาศัยหมายถึงพักพิงพักผ่อนหมายถึงที่พึ่งนะคะในเรื่องก็คือมักกะโทก็ไปอาศัยอยู่กับนายช้างแล้วก็นายครัวนะคะค่อยได้เป็นขุนวังนะคะ นายช้างหมายถึงผู้ดูแลช้างค่ะ ชำระหมายถึงล้างให้สะอาดเช่นชำระร่างกายนะคะในเรื่องมักกะโทก็ไปชำระมูลช้างก็คือไป ชำระขี้ช้างนั่นเองนะคะแล้วก็เอาขี้ช้างไปเป็นปุ๋ยนะคะปลูกผักกาด ทอดหญ้าหมายถึงวางหญ้าให้สัตว์เช่นช้างม้าเป็นต้นนะคะเสด็จมีอยู่2แบบนะลูกเป็นคำนามหมายถึงเรียกเจ้านายชั้นพระองค์พระโอรสพระราชธิดานะคะถ้าเป็นคำกริยาก็คือเสด็จหมายความว่าไปนะคะเช่นเสด็จประพาสก็คือไปเที่ยวนั่นเองนะคะ มันเป็นคำเดียวกันเนี่ย เขียนคำเดียวก็พอนะลูกไม่ต้องเขียนอีกนะคะ ต่อไปโรงช้างหมายถึงสิ่งปลูกสร้างที่มีหลังคาคลุมในเรื่องก็คือที่อยู่ของช้างนั่นเองนะคะเป็นศูนย์รวมของช้างศึกเลยนะคะเกยหมายถึงเกยขนาดเล็กเคลื่อนย้ายไปได้นะคะสำหรับเจ้านายใช้ที่เสด็จขึ้นหรือลงพาหนะในภาพก็นี่ไงคะ เกยก็คือ สมเด็จพระร่วงเจ้าก็ลงมาจากนี้นะคะจากเกย ตรัสแปลว่าพูดค่ะรามันหมายถึงมอญนะคะ คำว่าตรัสเป็นคำราชาศัพท์นะคะข้าพระพุทธเจ้าค่ะเป็นคำสรรพนามค่ะใช้แทนตัวผู้พูดกราบบังคมพระมหากษัตริย์นะคะที่เราเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ไปแล้วนะคะกราบทูลเจ้านายชั้นสูงเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวเราข้าพระพุทธเจ้านะคะ บ้วนพระโอษฐ์นะคะเป็นคำนามค่ะหมายถึงกระโถนนะคะในเรื่อง นะคะพระร่วงเจ้าทรงบ้วนพระโอษฐ์ก็คือคายคำหมากใส่พระโอษฐ์นะคะแล้วมันกระจายไปเจอเบี้ยหนึ่งก็เลยให้มกโทเอาไปซื้อผักกาดนะคะ ต่อไปเบี้ยเปลือกหอยชนิดหนึ่งที่ใช้เป็นเงินตราในสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนยังไม่มีเหรียญกระสาบนะลูกเขาใช้เบี้ยเปลือกหอยเป็นเงินตราแทนนะคะเพราะมันหายากนั่นเอง ต่อไปรับสั่งหมายถึงคำสั่ง กับเจ้านายนะคะใช้เจ้านายเป็นคนพูดนะคะรับสั่งมีเช่นมีรับสั่งให้เข้าเฝ้าก็คือในเรื่องพระร่วงรับสั่งให้ มากโทเข้าเฝ้านะคะตวงหมายถึงตักด้วยภาชนะต่างๆนะคะเพื่อให้รู้จำนวนหรือว่าปริมาณ38นะคะเขละเป็นคำราชาศัพท์ค่ะหมายถึงน้ำลายพระเขละนั่นเองนะคะ กระทายหมายถึงกระบุงที่มีปากผายนะคะในภาพก็คือจอครูบังหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูในคำศัพท์ก็ได้นะคะในวิดีโอสอนออนไลน์เนี่ยอาจจะบังนะคะเพราะว่าจอครูอยู่มุมขวาสุดนะคะ ต่อไปสรรเสริญอ่านว่าสรรเสริญก็ได้นะคะแต่นิยมจริงๆที่ถูกต้องคือสรรเสริญแต่คนนิยมอ่านว่าสรรเสริญก็คือได้ทั้งสองแบบนะคะหมายถึงกล่าวคำยกย่องเชิดชูหรือว่าเทิดทูนค่ะเช่นสรรเสริญพระพุทธคุณนะคะมูลดินหมายถึงอุจจาระสัตว์หรือว่า ขี้เศษของต่างๆนะคะมูลไถอย่างนี้เป็นต้นนะคะโต๊ะพานหมายถึงภาชนะที่มีเชิงประเภทหนึ่งนะคะมีหลายชนิดนะคะมีรูปทรงคล้ายจานบ้างในเรื่องก็คือ มกโทเอาโต๊ะพานเนี่ยใส่ผักกาดไปให้ถวายพระร่วงเจ้านะคะ พระราชทานหมายถึงการให้ของพระราชาค่ะพระทัยหมายถึงใจดำริหมายถึงคิดไตร่ตรองตรึกตรองเป็นคำราชาศัพท์นะคะหัวป่าพ่อครัวหมายถึงคนทำอาหารเรียกพ่อครัวแม่ครัวก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างในกลอนสุนทรภู่นะคะเขาเรียกว่าพ่อครัวหัวป่านะคะ พระราชวังหมายถึงวังราชสำนักพระราชสำนัก นะคะ อุทรแปลว่าท้อง ทีนี้ภาระงานของหนูนะคะวันนี้ที่หนูจะต้องทำ หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะคำสั่งคำชี้แจงของคุณครูมีอยู่ว่า ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ลงในสมุดภาษาไทยด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ครูทำตัวสีแดงไว้ให้เลยนะคะว่าไม่ต้องคัดความหมายเพราะหนูสามารถอ่านได้อยู่แล้วถ้าไม่รู้คำไหนหนูแค่เปิดภาพสไลด์นี้ขึ้นมานะคะที่ครูส่งให้ ก็จะสามารถรู้ความหมายได้แล้วว่ามันแปลว่าอะไรแต่รู้แล้วเขียนเป็นไหมแค่นั้นฉะนั้นคุณครูจึงให้หนูเขียนแค่คำศัพท์ก็พอค่ะความหมายไม่ต้องเขียนคอยดูนะคนทำงานมาคนที่ฟังคำศัพท์คำสั่งรู้เรื่องจะทำงานได้ถูกคนที่ฟังไม่รู้เรื่องก็จะคัดความหมายมาให้คุณครูด้วยซึ่งคุณครูสั่งแล้วละเอียดทั้งในคลิปวิดีโอและใน รูปภาพเรียบร้อยนะคะว่าไม่ต้องคัดความหมายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ